สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ Na Tee นะครับกับ GTA V เมือง No One City นะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับร้องเพลงนะครับก็ไปดูเขาร้องเพลงกัน
พี่สดชื่นปะ
สดชื่นเลยว่ะน้องชาย
ตรงนั้นคืออะไรอะพี่อะ
ร่างกายแบบเหมือนขาดขี้ไข่ออกอะไรตรงไหน ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิง <laughs> ไปปีนดูปะเลย
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ป่ะเดี๋ยวละไปดูเขาร้องเพลงปะไอ้น้อง
ได้ละ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องโซดานะฮะน้องโซดา
ไปจุดพลุเลยพี่
จุดพลุใส่เวทีหรือเปล่า เฮ้ยรถเองปะเนี่ยเองเข้าดิ เองปล้นมาปะเดี๋ยวคนเนี้ย
ยืมเพื่อนมาพี่ยืมเพื่อนมา
รถไม่แรงแซงทางโค้ง แซงทางโค้ง ผ่าไฟแดงไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกตำรวจอ่ะไม่ใช่พ่อ
ผมยังไม่มีใบขับขี่เลย
หรือหยองนี่ อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย เอาเก็บรถมาอ๋องานประกวดอยู่นู่นเหรอ
อ๋อนี่ไง นี่ไงพี่มีกระทงวะเนี่ยถ้าพี่มีกระทงพี่ขอมาได้เลย
ไม่เอาอ่ะไม่มีกระทงไม่อยากขอ ขอพรไม่ขึ้นหรอกมีแต่เรื่องมีแต่บาปตอนนี้มีแต่เรื่องบาป อุ้ยสวยว่ะ
มันจะมีเพลงด้วยเวลาพี่ขอพร
คนเฟี้ยว
ร้องเพลงให้ฟังอ่ะพี่
มีคนร้องเพลงด้วยเว้ย
พี่เดี๋ยวผมร้องจุดพลุพี่
เขาร้องเพลงกันหมดแล้วเหรอ
ใจเย็น
ไหนจุดพลุดิ มีชุดเสื้อผ้าด้วย
เฮ้ย
เขามาผิดธีมมั้ย
ไหน
มาผิดงานปะครับ
ผิดงานหรือเปล่าเดี๋ยว
ผิดงานหรือเปล่าครับพี่ชายผิดงาน
พี่ชายผิดงาน
นู่นอันนู้นผิดงานกว่าอันนู้นผิดงานกว่า
ผิดงานด้วยพี่ชาย
ไม่ใช่อันนี้นักร้องอันนี้นักร้องอันนี้นักร้อง
นักร้องโอเคโอเค
ตรงไอ้สตูไหนที่เขาประกวดคอสเพลย์
มันมีด้วยนะ
น่าจะห่างไป
ไม่มีมีแต่นักร้องครับ
20,000 ปีแสงครับ
ข้างหลังมาน้
นักร้องไปหลังเวที
มาจอดยัง
หลังเวทีนะครับ
ที่แล้ว
ผมขอเกาะเบาะหน่อยนะพี่ชาย
อ๋อพี่พิธีกรก็ไปหลังเวทีครับผม
เด็กเกาะเบาะเด็กเกาะเบาะ
เด็กเกาะเบาะได้ป่ะ
โอ้
300เด็กเกาะ
ดูดิ ดูดิพี่หมีโอ้
พี่กำลังเป็นเด็กเกาะเบาะอยู่โซดา
ที่หน้าผม
ได้
เอา
ฟิวมันหวัดดี
เบียดเขาทำไม
ผมไม่ได้บูลลี่แต่คือเหมือนพี่ชายมาผิดงาน
โทษทีครับพี่โทษทีครับ
โอ้งานอะไร
ผมไม่เลือกบูบี้นะ
ถ้าผมขึ้นมาจากน้ำก็ไม่ผิดงานหรอก
อ๋อ
มันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยืนบังคนข้างหลังเขาป่าวะ
พี่ชายกลายเป็นจระเข้ใช่ไหมผมแล้วขึ้นมาจากน้ำ
สวัสดีค่ะกุมาร
ชนะวันแหละ
จ้าผมมาพี่
ไม่มัน
มาตรงไหน
มันไม่ยอม
กระทงมาทุกคนน้องให้กระทงมาลอย
พระ
ลงพระเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ลอยธงตรงพระว่ะ นี่เหรอ
ไหนพี่เห็นป่ะของพี่ขึ้นป่ะน่ะอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
เออพี่เห็นขึ้นปะ
ไม่ขึ้นอะไรเลยต้อง
ไม่ได้กดอีอ่ะ
อะไรกันเนี่ยพี่ชาย
พี่ทำไมอันนี้
เสียงใครวะ
บูชานี่ไม่ได้พระพูดได้พี่พระพูดได้
จริงเหรอ
จริงดิ
ขอพรไม่ได้วะ
พระโหลครับพระได้ยินปะ
กดใช้กระทงก็ไม่ได้ ลอยตรงน้ำเปล่า
มานี่มานี่มานี่
อะไร
พระครับพระโหลครับ
ครับไม่รู้เหมือนกัน
เสียงพระเหรอ
กันอ่ะใช่เสียงพระ
ใช่เหรอ
พี่ถามเขาดิไม่เชื่อ
โยมเอ้ยไม่ใช่โยมอะไรวะ โยมเฉยเย็ดคก หลวงพี่ไหว้ ลอยกระทงไงหลวงพี่
ลอยกระทงก็เดินไปตรงน้ำไง
น้ำอะไรอ่ะ
อ๋อสุดแล้วแต่เนี่ย
ใครอ่ะ
รู้เนี่ย
สวัสดีครับ
อยู่แก๊งเขาได้ไง
อยู่แก๊งมากี่วันแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
ญาติผมเป็นตอรอ
มาตรงนี้ผมไม่ได้ยินตามมา
เอ้ย ผักชีไปนั่งด้านหน้ากันไหมลูก
อ๋อ
ไปนั่งด้านหน้าตรงนู้น
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไปแย่งชี
เอาเลยเหรอ
ไปแย่งซีนแย่ง
เซนเหรอ สวยขึ้นเลยจำไม่ได้ สวยขึ้นเลยเนี่ยร้องเพลงปะเนี่ย
ไม่ร้องค่ะ
วันเพ็ญเดือน12
รอแล้วน้องเซนเป็นไงมั่งสบายดีเปล่า สบายดีไหมครับ
อันนี้น้องพี่เหรอพี่
น้องพี่
อ๋อสวัสดีครับ
ฉันจะบอกว่าคนนั้นอ่ะ
ใคร
ฉันเลิกคุยกับเขาละ
ไหน
เขาไม่อยู่หรอกเขาไปไหนไม่รู้
แฟนเหรอ
เซนไปด้วย เปล่าเขาเป็นคนคุย
คนคุย
ใช่
เขาคุยเราหรือเราคุยเขา
ยังไงนะ
เราคุยเขาหรือเขาคุยเรา
ก็คนคุยอ่ะ
ก็นั่นแหละเขาคุยเราหรือเขาคุยเขา
มีแต่คนบอกว่าเขาน่ะเจ้าชู้
เจ้าชู้เหรอ ชื่ออะไรอะไรนะ
ชื่ออะไร
โอ้ชื่อนักกินซะด้วย เซนชอบเขาเหรอ
ก็เคย
กระซิบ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  ไม่ใช่พูดเบาให้ทำมือ อ๋อเขาจีบปะหรือว่าไม่ได้จีบ
ก็เคย คุยกันอยู่
ยังไงคุยกันอยู่
แต่ตอนนี้ไม่อะ
พี่จำไม่ได้เลยเนี่ยจำไม่ได้เลยเนี่ย
จริงเหรอ
เออแต่งซะจำไม่ได้เลย ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปปะเนี่ยพี่เก๊กหล่อเนี่ยอะไรนะ ถ่ายรูปหรือเปล่าเนี่ยพี่เก๊กหล่อเลยนะเมื่อกี้
เป็นแบบหน้าตัวเอง
ถ่ายพี่ดำพี่ลบทิ้งเลยนะถ่ายพี่ดำอ่ะ
โอ้
โอเคไปดูเพลงมันร้องตอนไหนน้องเซนพอรู้ปะ
ตรงนี้ครับ
ไม่กี่โมงกี่โมง
อ๋อ 3 ทุ่มครึ่งครับ
3 ทุ่มครึ่งเหรอ แล้วตอนนี้อยู่คนเดียวฟาร์มไหมเนี่ยไม่ได้ฟาร์มเลยเหรอ
เดี๋ยวมีคนมา
เย้เก้โอเค
ครับ
แนะนำให้พี่รู้จักด้วยนะ
ขอรถแห่ขอรถแห่หน่อยรถแห่
ขอรถแห่นะครับเดี๋ยวเป็นวัยรุ่นนะฮาน
ขอรถแห่หน่อยรถแห่เดี๋ยวเต้นรถแห่
เดี๋ยวรถแห่มาอีกกว่าเมื่อวานอ่ะ
เมื่อไหร่จะลองเพลง
เต้นดิพี่เต้นดิพี่
จอยอยากขโมย
น้องรวยเกาะน้องกินเนาะ
อยู่แก๊งอะพี่อยากอยู่แก๊ง
ฮะ
อยากมีแก๊งอะถ้ามีแก๊งนั่งอันนี้
หาเงินซื้อรถก่อนเดี๋ยวมันต้องทำของเข้าแก๊งไง ซื้อรถซื้ออะไรเป็นของตัวเองก่อนแล้วค่อยไปอยู่ก็ได้ต้องรีบร้อนหรอก
พี่จะซื้ออะไรอะคันไหน
300,000นะพี่ว่า
โอ้โห300,000ละ
เออ
พี่หาเวลาจากไหนมาฟาร์มอะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อย เปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนกางเกงแหละกางเกงผมเด๋อไหม
ไม่รู้ละ
อ้าวสวัสดีครับ คุณฮาน
กัญชาหนึ่งต้นครับ
หลังร้านครับหลังร้านครับกัญชา
อะไรคือรถอะไรครับรถ
ไม่ใช่ หลังร้าน
กัญชาหลังร้านเลยฮะหลังร้าน
ครับคุณฮาน
หลังร้านแล้ว
หลังร้านเลยนะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ฮานผมชื่อมา
เสียงก็เหมือนนะ
ผมดูดด้วยผมดูดด้วย
คุณเอาหมวกไหมครับหมวกขายนะครับผมขายหมวกด้วยนะเนี่ย
ต้องฮานหายไปไหนอ่ะ
ผมแค่ได้กลิ่นก็มึนแล้วครับขอยืนดมกลิ่นหน่อย
ผมไม่รู้จักครับใครคือฮาน
มาหลังร้านแล้ว
เสียงก็เหมือนกัน
อยากสโมกิ้งเอเวดี
เดี๋ยวโทรหาเขา
ติดอะไรวะเนี่ย
อุ้ยลุงนี่ถามชานมดิผมชื่ออะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงตำรวจก็รวบหรอกสิฮะ
เห็นพี่ตำรวจไม่เห็น
ผมว่าผมต้อง
ดูคนนั้นดิ
ไปหลังร้านเดียวหลังร้าน
แรงจริงของดี
เอาใหญ่เลยพี่เอาใหญ่เลย
นี่หลังร้านไม่มีอะไรเลย
พนักงาน
หลังร้านมีอะไร
อยากได้บ้าง
ทุกคนเล่นไฮโลตรงนี้แหละมา
เปิดโต๊ะเลย
เล่นต่ำหรือสูง
ผมต่ำ
โอ้ย
แจกไพ่เลยแจกไพ่เลยครับ
แจกเลย
แจกเลยแจกเลยครับ
ไอ้ผมเห็นแต่หมวกว่ะไม่รู้เห็นไพ่สักสำรับเลย
เฮ้ยทำอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนมุงนี้เดี๋ยวทุกคนต้องมาดูกันเต็มหาย
เขาร้องเพลงแล้ว
มันเหงาอ่ะเฮ้ยน้ำมันน้ำมันเลย
รุ่นหน้าเวทีรุ่นหน้าเวที
เข้ามาใกล้ๆแล้วนะพร้อมโยก ได้เลย
เฮ้ยที่รัก
ไม่เขาไม่มีรองเท้า
เมื่อวานไม่ได้
ไอยาใช่ใช่ไอยาโยโย่
พิธีการโชว์สักหนึ่งบทเพลงก่อนพิธีกรเขาพูดอยู่ปะ
ดูร้องเพลงไม่เป็น
เขาไม่ได้พูดค่ะ ใช่ มันเหมือนเขาพูดใช่ไหมคะ
ยาหนูยังไม่ได้พูดนะ
ต้องสมัครไหมอ่ะ
พิธีกรโชว์สักบทเพลง
ไหว้พระเต็มละ
อยากฟังเพลงอะไรดีนะ
พี่หมี
เพลงอะไรก็ได้ครับ
มันต้องสมัครไหมอ่ะ
หมอท่านใดที่เอา
จะร้องอ่ะต้องสมัครไหม
หายหน้าหายตายเห็นไอ้ไดอาร์มปะ
รู้สึกว่าเขาจะไปพักอะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรพักพาสปอร์ตอะ
พักก่อน
พักพาสปอร์ตพักพาสปอร์ต
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
แล้วปลอมตรงปลอมตัว
โคตรเชี่ยเลยและเหลืออยู่แค่เนี้ย
พวกเราเหลือแค่เนี้ยมีน้องพี่อีกคนนึงไปไหนแล้วไม่รู้
ใครไอชื่ออะไรนะผมลืมละ
โซดา
เออ
อยู่ไหนวะเดินไปไหนไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้คนนี้มีดราม่าอะไรไม่รู้ตอนรอผมเห็นใน
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวไปถาม
ดราม่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมได้แหวนแกงอะพี่
เหรออีกอยู่แก๊งอะไรวะ
ยังไม่มีตอนนี้กำลังจะสร้างอ่ะ
เหรอ
เราจะตั้งแก๊งอ่ะ
อ๋อสู้ๆน้องชาย
ใช่ พี่อยู่แก๊งไหนอ่ะ
พี่ยังไม่อยู่แก๊งหรอกพี่ก็ดูไว้ก่อนแต่ว่าพี่ก็คิดอยู่ว่าจะอยู่แหละ
เออไอ้เหี้ยพี่สตางค์พี่แดงไปแดงพี่สตางค์จะไปสุดไหนวะจำไม่ได้ละ ไปสูตรสีอะไรวะเขาเพิ่งสร้าง
เหรอ ว่ะไปกันหมดแล้วแยกย้ายกันหมดแล้ว
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยตอนแรกผมก็ว่าแบบยังไม่อยากเข้าหรอกแต่พี่ไม่พี่สตางค์พี่แดงเข้าแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
มีพี่เนี่ยโดดเดี่ยวเดียวได้มีแต่น้องๆน้องหมดเลย
ฮะอยู่กับผมว่า
พี่รับปากคนนึงไว้อยู่อ่ะเดี๋ยวพี่ขอคุยเขาก่อน
สูตรแล้วสีแล้ว
รับปากเขาไว้เป็นสูตรสีฟ้าน่ะ
สีฟ้าเชี่ยมันมีกี่ฟ้าวะเบิร์
จริงเหรอ
ไม่มี
ที่จำชื่อไม่ได้อะไร
มีฟ้า
ปลาหมึก
อ๋อไออะไรนะ
แบ็คแฮมอ่ะแบ็คแฮมเป็นเจ้าของอ่ะใช่ป่าวะ
ไอ ชื่ออะไรวะ
ขาเคนปะ
ขาเคนนะสุขาเคนนะ
พี่รับปากเขาไว้เดี๋ยวพี่น่าจะอยู่นั่นก่อนอ่ะ
อ๋อ
แต่อีกนานเห็นบอกว่าเขารอ story จบก่อน
เห็นเขามี story อยู่ใช่ไหม
ยังเข้าไม่ได้ไง พี่ก็อยากซื้อรถก่อนด้วยไง
ซื้ออะไรพี่จะซื้อรถอะไร
300,000อ่ะ
คันไหนวะ
พี่เก็บไว้ถึง300,000แล้วค่อยไปดู
ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว
แสนกว่า
อุ้ยเอาเลยเนี่ยไอตอนนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันตอนนี้ผมเก็บได้300แล้วพี่
300โยนทะเลเถอะไป
ไอ้ผมว่าจะทำอาชีพเสริม
เฮ้ยเขาร้องเพลงแล้วน่ะอันนั้นใครวะน่ะอ๋อมันพิธีกร พิธีกรนั่นน่ะ ไปนั่งหน้าเวทีปะ เฮ้ยเดี๋ยวไปน้องพี่ไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่
นู่นมันเก็บเหรียญอยู่นู่นน่ะโอ้โหมันหิวเงินจากไหนวะน่ะ แต่มันมาที่หลังพี่มันมีเงิน60,000แล้วอ่ะ
ใช่
น้องพี่อ่ะแม่งโคตรไวเลย เกาะน้องกินนะกูอ่ะ
ผมยังมี300อยู่เลย
แล้วสาวเสริมมียังเนี่ย
โอ้โห ระดับนี้
จีบใครยังโอ้โห แล้วเราตัวคนเดียวตอนเนี้ย
ฮะตัวคนเดียวไงคือยังไง
เพื่อนสตังก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย
มีอยู่ก็ในแก๊งนั่นแหละ
เหรอ
แล้วก็หายไปมี
พามาทักทายบ้าง
ได้
พี่ก็เหงาอ่ะ
ถ้าเขาเข้าเมืองอะนะ
พี่ก็เหงาอ่ะพี่ก็หาเพื่อนคุยไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ยแต่ผมไม่เจอพี่เลยผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงข่าวลงดังเดียวเลย
เหรอพี่ก็มาช่วงเองก็รู้ช่วงพี่3 ทุ่มถึงเป็นต้นไปอ่ะ
ช่วง
ช่วงพี่เป็นต้นไปช่วงพี่
ไม่ค่อยอยู่อะเด็ก
ช่วงพี่ช่วงนั้นไงไปข้างหน้าเคยร้องเพลงแล้วบ้างปะ นี่ก็ขอพรนะทุกคน ใกล้ถึงคิวแล้วโอ้โหคนต่อแถวเพียบเลยตอนนี้ต่อแถวโอ้โหโคตรเยอะ ยังไม่ขอพรเหรอไอ โซดา
ไปเราด้วยดิไปด้วยดิ
ไม่ขอพรนะ
ผมขอไปแล้วผมขอไปแล้ว
เราไป standby เราที่จบ
พีเอ็ม
ไม่
ใครเรียกวะน่ะ ผมมีกระทงอีกปะ
พี่หน่อยครับ
แล้ว
เลขหรือบาร์โค้ดเนี่ย
มัน
ถ้าขอพรสวยมาก
คุณต้องถอยไปก่อนผมวันนี้ไม่ได้
โอ้ใจเย็นครับโอ้ใจเย็นครับใจเย็น
เอา สะดุดลมอีกเก็ตคก
โอ้ใจเย็นครับผม
สะดุดลม
โอ้โหใครอยากจะไปบูชาคุณ
ตัวสำรอง
พี่แค่คนร้องเพลงยังวะน่ะ
เอ้ยวัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกัน
ไปรอดู
ขอดีพี่
เขากำลังประกาศงานอยู่ว่า
นี่ดูท่าขอพร
ทีแรกว่าจะเปลี่ยน
ท่าขอพรสวย
300แพงไปหน่อยวะพี่
เรามาเป็นแก๊ง
ขอพรเอาเรื่อง
ว่าเรามาให้กำลังใจ
48 บาทเองวะ
เอออยากไปเปลี่ยนชุดอ่ะ
ได้อะไรวะเนี่ย
อยากเปลี่ยนเปลี่ยนกลับเปลี่ยนกลับไปดิ
พี่นนท์ได้ไปร้องมั้ย
พี่นนท์อยู่ไหนอะต้องหาพี่นนท์ดิพี่นนท์
ไหนต้องขึ้นร้องแล้ว
ได้แล้วเนี่ย
เนี่ยระดับเจ็ดนนท์พี่
เดี๋ยวโทรหาก่อน
เอาผมโทรละ
กายชาคนขยัน5
เข้าประเทศไปยัง
ได้กาย
พี่เรียกอะไรพี่เรียกอะไร พี่เรียกอะไร
293จุดตรงไหนอ่ะ
นี่จุดตรงนี้เลยก็ได้พี่เนี่ยตรงนี้เลยก็ได้พี่กดใช้แล้วพี่ก็คำอวยพรอ่ะ
จดใช้
อวยพรอยากได้อะไรอ่ะ
ปุ๊
ได้ปะ
หาคน
เดี๋ยวได้ไปดู
ใจ จุดพลุจุดพลุ
อะไรพี่อวยพร หาคนรู้ใจ พี่ดูคำอวยพรดิ ไอ้ข้างบนอ่ะขวามือไอ้ใช่ซ้ายมือ
ยิงบูใหญ่เลย เอาสีชั่วออกไป
Na Tee หาคนรู้ใจ
ฮัลโหลค่ะรถใครที่จอดฝั่งเวทีนะคะรบกวนนะคะขยับรถออกไปหน่อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
รถใครที่จอดฝั่งเวทีนะคะ
เนี่ยพี่ลอยกระทง
ขยับหน่อยนะคะ
ลงน้ำอีกอ่ะ
นี่เขาทำอะไรกัน
พี่กดใช้กระทงอ่ะใช้กระทงใช้ยังพี่ใช้ยัง
กดใช้แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ได้อ่ะ เหมือนเดิมอ่ะพี่
อ๋อ
พี่ถ่ายรูปดิพี่
อย่างนี้นี่เอง
ขอถ่าย
เธอกด ESC ก่อนแป๊บนึง
กดแล้วบ่ออก
ได้
อะไรวะ
อันนี้ดิมันไหนใส่ความบ่อยพรไหม
แต่เห็นว่าเขาไว้พรเถอะๆผมเปียกหมดแล้วนะพี่
กดยืนยันเฉย ทำไมเขาไม่
อยากได้เนื้อแดดเดียว อยากได้เนื้อแดดเดียว
ได้เนื้อแดดเดียว
อ้าวเขาไม่ไปอ่ะ
อะไรเนี่ย
ของเขาคืนแล้ว
มันลอยไปแล้ว
ได้แล้วนะเนี่ย
พี่มาหาผมมีผมจะจุดโคมลอยพี่
มีเยอะจังว่าอะไรเอาไปจากไหนข้างหน้าเนี่ย
พี่เนี่ยมาใกล้ๆผมพี่
<laughs> ยังไงต่อ
นี่ไงโคมไฟผมกำลังลอยขึ้นนะพี่
เห็นมีโคมไม่เห็นมีเลย
นี่ไงในมือผมมันมีอ่ะ
เหรอเออมีก็
ลอยขึ้นไปแล้วพี่โอ้โหโคตรสวย
สวยจริงกูไม่เห็นอะไรเลยเย็ดคกไปดูฟังเพลงหน่อยปะเดี๋ยวเวลา
ทำไมครับทำไมครับ
มือซ้ายถือปืนมือขวาถือประแจนะครับ
สุราโอซี
สวัสดี
ครับวันนี้ลุงจะมาในบทเพลงอะไรเอ่ย
มวนบทเพลงคนสุดท้ายครับ
เย็ดแค่
ของคุณอัศนีวสันต์
เย็ดครับ
โอ้ยลุงยังโสดอยู่นะลุงยังโสดอยู่นะ
ใครโสดบ้าบอกูมีเมียหกแล้ว
ไม่ดู
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ไม่ธรรมดานะ
สวยคนทิ้งนั่งได้เลยป่ะใครที่แบบรู้สึกว่าลุงเขาร้อง
ทำไมผมเห็นพี่ยืน
สวัสดีปีใหม่ ประชาชนในเมืองทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ของประเทศไทยแล้ว
ใครที่แบบ
เอาเลือก
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ในปีใหม่ไทยครั้งนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตำรวจออกเวรบ่อยๆก็ขออภัยด้วยนะครับเหนื่อย
แก๊งพี่ใส่สูทกันมาทั้งแก๊งเลยพี่แปลกอยู่คนเดียวเนี่ย
โอเคครับสำหรับต่อจากนี้นะครับจะยกเวทีให้กับคุณลุงนะครับผม
เขาตีพี่อะแก๊งพี่ช่วยไม่ได้
ร้องเพลงให้ทุกคนได้รับชมรับฟังได้เลย
ก่อนพูดริม
ลิงอาโน
ใครที่ชอบนะครับกระเป๋า276นะครับสามารถโดเนทให้คุณลุงได้นะครับ
เป๋าอะไรนะผม
276ครับผม
อดฟังแกดีกีตาร์เลย เหมือนเรื่องส่วนตัวของเรา
ไม่เคยว่าจะมีความหมายเพียง
โอ้ชอบมากเลยลุงชอบ
ทุกคนครับ ผมอยากจะบอกว่าผมรักเมียทั้งหกครับ
เดี๋ยวนะ
อายุไม่เกี่ยว
เดี๋ยวยืนก่อน
ครับผม
สำหรับใครที่จะให้กำลังใจลุงหรือเปลุงกระเป๋าอะไรนะชูลุงบอกไปเลย
276ครับ
276ได้เลยดาวหน้าเวทีนะ276
แล้วก็ใครอยากได้เป็นเมียคนที่7ผมยังว่างนะ
โปรโมทครับโปรโมทอายุไม่เกี่ยวครับสวัสดี
เหลือไว้ทิ้งรายจริงๆเลยนะคน
ขอบคุณคุณลุงมากครับผม
มีคนที่7ป่ะ
ก็จบกันไปกันนะร้องคนแรกนะ ถามมองกล้อง
เราคน
อยากจะว่าเป็นสาวสวยกันเลยทีเดียว
ไม่มองยังไม่มองเลย หน้า
หนุ่มๆคนไหนนะครับอยากเปย์นะครับระวัง
แนะนำตัวเองหน่อยนะ
สมองพี่ไม่ไหว
กระเป๋าแล้วกระเป๋าอะไร
อู้ หันหลังทำไม
เดี๋ยวให้คุณผู้หญิงแนะนำตัวกันก่อนนะครับ
แป๊บขอโทษนะคะแป๊บนึงนะสมองมันแบบ
อ๋อโอเคโอเคครับเข้าใจครับ
ประมาณนี้ได้ไหมคะยืน
ได้
ได้ครับได้
ข้างหลังได้ยินไหมครับไม่ได้ยินกระเติบเข้ามานะครับกระเติบนะครับ ขยับครับขยับ
ได้ยินไหม
ใครที่ไม่ดีนะครับผมขยับเข้ามานะครับใครที่ไม่ดีนะครับผมขยับเข้ามาหน่อยนะครับ
ขยับนั่นเลยครับ โอ้
ขยับ
คุณผู้ชายจะมุดเข้าใต้เวทีเลยไหมครับ
ใจเย็นๆนะ
แอบดูอะไรแอบดูอะไรแอบดูอะไรมีกล้องอยู่เด้อ
ไม่ได้ยินไงไม่ได้ยิน
เชิญแนะนำตัวเองได้เลยนะ
ค่ะชื่อวานนะคะ ชื่อวาน
วันนี้จะมาในบทเพลงอะไรคะ
อยากขอดาวค่ะ
อยากขอดาว
ของวีวีระยาวีวินเค48ค่ะ
มันมีท่าไหนดึงดาวบ้าง
ถ้าพร้อมแล้ว
กระเป๋า339ค่ะ
339นะครับเดี๋ยวใครอยากโดเนทนะครับเชิญหน้าเวทีนะครับหรือโอนก็ได้นะครับของเพลงนะครับ
นี่ใครพี่จันหรือพี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยม
เดี๋ยวลำดับต่อไปจะยกเวทีนี้ให้เป็นของคุณ วาดนะครับ
ไปเยอะสาวเลยเนี่ย
เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับเชิญครับผม
สาวไม่เปย์อ่ะพี่
คนละเดี๋ยวโหวตคนนี้ดีกว่า
เชคครับซื้ออาหารได้ไหมครับ
จบแล้ว
ในคืนนี้มีเธอข้างกัน
อ๋อไม่ตรงครับ
ช
อบเฉยๆครับ
อ๋อโอเคครับขอทราบเลขกระเป๋าหน่อยได้ไหมครับเผื่อมีท่านใด
129ครับ
โดเนทโอเค129นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถโอนได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็ลำดับต่อไปนะครับจะขอมอบเวทีให้กับคุณนิวเดย์นะครับผม
ขอฟังหน่อย
ขอให้คุณนิวเดย์ ร้องเพลงได้เลยครับผม
กีตาร์ไปไหนวะเนี่ยดีดแล้ววะเนี่ยกูเป็นที่กูแน่เลย
ได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินครับผมได้ยินครับ
โอเค พอแน่เลยอ่ะ
อันนี้น่าจะเพราะ
ของผมไม่เป็นไรเลยอะ ของผมปกติ
รู้เลยว่าพอครับคนนี้ ไอ้ผู้ติดมือผมนี่ออกไงวะเนี่ย
ฉันนึกจะถามแต่เป็นมาเจ้าว่าเธอรักฉันไหมและหากว่าเธอบอกว่ารักเธอนั้นรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักแต่พื้นดินหรือพื้นน้ำรักฉันที่สุดเธอบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนอยู่จนวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนั้นไม่ใช่เพื่อใคร ยอมแค่ยอมทำไม่อยากได้ยินซ้ำๆเวลาจะหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆฉันมองตาตอนฉันถามเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมาอยู่ ไม่ number one lady จะไม่มีใครเข้ามาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำไรใน world that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน ให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำไรใน world that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ ถึงแม้ว่าเสียงเพลงมันคือชีวิตฉัน
คุณกล้วยมาอุ้มน้องสาวมาแล้วได้ไงเนี่ย
ก็เท่านั้น ว่าอยู่กับเธอฉันไม่ต้องแกล้งทำเหมือนว่าแค่กันที่
มีผู้หญิงร้องนะทุกคน
เขาจะซื้อ
ตัวฉันก็ใช้ชีวิต
ยืนฟังเพลงชิวๆไปนะ
ขอแซลมอนย่างซีอิ๊ว
แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มี ฝนตกไหม เธอสบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
เธอทิ้งลูกอย่างคนเดียว
ตรงนั้นไม่มีใคร
ก็เหมือน
ฉันพร้อมจะไป
เอาโลไม่ขึ้นไปลองอ่ะ
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ขึ้นไปประกวดเอาอ่ะ
สู้ๆนะคะ
ผมขึ้นไปได้ไหมผมอยากร้องมากเลย
อากาศชื้นนะคืน
ได้ยินดิ
ระวังดาวนะแบบนี้
เอาเพลงอะไรเสีย
นอนเป่าผม
ฮักเนี่ยเขาเยาวดังเหรอ
กลัวเธอจะไม่สบาย ที่โทรมาหาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น
มีพอปะนะ
เก็บเอาไว้ คำว่ารัก ไม่อาจจะพูดไป เมื่อเธอนั้น มีคนนั้น ที่คอยอยู่ข้างกายอยากจะหนี ไปให้พ้น ยิ่งเจอยิ่งปวดใจ รักเธอแล้วจับต้องไม่ได้อย่างนี้
แล้วเราเหลือใครเหลือพี่แบ็คนี่
คำคืน ฉันร้อนรนพิษรักมันทำให้ใจ
เพียบเลยทุกคน
น่าเธอปรากฏให้เจอได้ทุกที แงนมองดาวบนฟ้าไกล เห็นเธอเพียงเศษเสี้ยว